กิจวัตรสิบประการคือหนึ่งการเดินบิณฑบาตสองการกวาดลานวัดสามการปลงอาบัติสี่การทำวัดสวดมนต์ห้าการขวนขวายปัจเจเวกหกการอุปถากครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ็ดการบริหารสิ่งของและร่างกายแปดการขวนขวายเรียนพระธรรมวินัยเก้าการใส่ใจในกิจของสงฆ์สิบการดำรงตนให้น่ากราบน่าไหว้ ธรรมะต่อไป เลย ได้ดีได้ดี อาเลขาไป เจริญเจริญเรา เจริญเจริญเออ
มาแต่เช้า
อุปชานำห่มผ้าไว้ครูก็จะไปงาน มาอุทิศไปพาไปสวดไปห่มต่อ น้ำพุ อ่า
หลานอันนี้ลูกชายกับหลาน
โอ้ลูกชายกับหลานอ้าวมา มาผู้เดียวแล้วก็เพื่อนจะมาได้หลายแบบเนาะ บอกเจ้าหน้าขอจะกระสอบเด้อ
เพิ่นอยากได้ภาพเด็ด
ขนาดมาตรวจเลย
จ้าเข้าได้
อ่าถูก เนาะ ใช่หลัง มา เนี่ย การค้าขาย ร่ำรวย ได้หลายหมื่นไม่หมดกลับกัน ก็สอบเลย
กลับบ้านค่ะหลานอยู่โรงเรียน
โอ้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 ร้านเยี่ยมนะ
จ้า
สิ่งที่น้อยใจแล้วก็แบบ เครื่องบินแบบ เนี่ยไปแล้วบ้าง โอ้ยมีว่าสาวแพง เออ น้อยใบไผ่เอ้ย
เปลี่ยนเอาดอก
อาเข้าไปก็ได้พบปาชาโอนมากล่าวพอเฮาทำตามไปน้ำทุกหนทุกแห่งบอกแกล้งเว้าความนี้แม่นจริง สอนเพชรสอนสุพรรณ
ลูกเกเรื่องเสียงดีเด้อ
พระพุทธเกิดพร้อมๆว่าตามนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุริมายา
ปุริมายะ
ทักขินายา
ทักขินายะ
ปัจฉิมายา
ปัจฉิมายะ
อุตรายา
อุตรายะ
เอติมายา
เอติมายะ
อุปริมายา
อุปริมายะ
ทิสายา
ทิสายะ
ตาปนา
ตาปนะ
กิริสเม
กิริสมิง
ปปะเต
ปปะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสสเปนะ
ถาปิตัง
ถาปิตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
คาถาโต
คาถาโต
ศิรสานามามิ
ศิรสานามามิ
สุวรรณา
สุวรรณ
รัชตัง
รัชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ปณีตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
มหังวันทามิ
มหังวันทามิ
สัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม่พระเทวดา
เทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โอนเสม บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี พระยาสัตตนาคา พระยามุจลินที่ดูแล ปกปักรักษา สระพังทองสระโบราณหน้าอาคารบุญญาเขตสามัคคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพระภิกษุสามเณรได้ทำศาสนกิจ กิจวัตรสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกเช้าศรัทธาญาติโยมทั้งใกล้และไกลได้มาอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนา ทุกวันจึงถือโอกาสให้สาธุอนุโมทนา กับพระภิกษุสามเณรศรัทธาญาติโยมที่กล่าวมาแล้วโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ สาธุ
สาธุ อนุโมทามิ
สักการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกล่าวนะโมสามจบเป็นสิกขาไหว้พระธาตุเป็นครั้งที่สอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระธาตุนำกันเลย ภาวะโหดแหละคือสิได้อยู่ดอกจืออยู่ ปุริมายา ทักขินายาปัจฉิมายา อุตรายาเอติมายาอุปริมายาเทสายาอาปานาคิริสามิปะปะเตมหาปัสสะเป นะ ภาปิตังพุทธปุรังอาทาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณิตังพุทธปุรังพระเจติยังอาหังวันทา มิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเฮือนสามพระองค์ เจ้าราชครูห หลวงโพนสเม บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณีพระยาสัตตนาคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ครอบครัวรักษาพล ได้มีโอกาสมากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมได้มีศรัทธา ทำบุญอุทิศไปถึงดวงวิญญาณคุณพ่อพ่อ รักษาพลผู้ใดอีกอยู่ด้วย แม่ยังก่อน แม่สานามสกุลหยัง แม่สารรักษาพลแล้วก็ พ่อหมาบอกพ่อหมารักษาพล พ่อหมาวงผาบุตร แม่ปรมาวงผาบุตร จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและนำข่าวสารบุญกุศลที่ลูกๆหลานๆได้ตั้งใจอุทิศให้ในวันนี้ไปถึงดวงวิญญาณศรัทธาญาติโยมผู้ล่วงลับไปแล้วญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยนามให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย อุปนิสัยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโยปัสสชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัพพโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคาตปัจจโยอวิคาตปัจจโยอนิจจวั สังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโคสัพเพสัตตามารันติจามาริสุจามริสเรตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโย ต่อไปนำถวายพระองค์พระธาตุเด้อว่าตาม พี่น้องเฮาสุขุสุขคน เป็นบริวารให้เพื่อนยักเคพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มายังพันเต อิมังวัฏถัง สัพปริวารัง พุทธัสสะปูชนถายะสังฆัสสะ นิยาเทมะสาธุโนพันเต อายังอิมินา วัฏเถนะพุทธัสสะบูชาอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะปิยชนานังทีครตังหิตายะสุขายะสังวัตตุข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำมาแล้วซึ่งผ้าผืนนี้พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชาขอการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยผ้าผืนนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นด้วยอิมานิมยังพันเต ภัตตานิสัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนจยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะ สุขายะ พันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำมาแล้วซึ่งภัตตาหารขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ และการศึกษาเล่าเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าที่ที่ล่วงลับไปแล้วดังมีรายนามดังต่อไปนี้อ่านเองว่าเองพี่น้องของ
อุทิศให้พ่อกอบรักษาผล ให้ แม่สารรักษาผล
ให้อีกนะ
ให้พ่อมา พ่อมาโอภาบุตรแม่ปรารถนาโอภาบุตร
อ้าว หากหากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะทราบได้ ขอเดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์มีฤทธาศักดาเดช เทวบุตรเทวดาที่เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนมจงนำข่าวสารไปบอกข่าวให้ญาติพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าที่กล่าวนามไปแล้วให้มารับ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจอุทิศให้ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอา บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วและกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ในขณะนี้มีถวายภัตตาหารถวายพระองค์พระธาตุถวายจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณปฏิสังขรณ์เจดีย์พระธาตุพนมค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารเช้าเพลชำระหนี้สงฆ์และทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญาญาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลายมีศรัทธาจะนำพระองค์พระธาตุที่ทำพิธีเสร็จแล้วเวียนประทักษิณทักษิณาวัตรรอบเจดีย์พระธาตุพนมสามรอบเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่กล่าวนามไปแล้วเพราะครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา โรคเข็ญเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปี เพราะวันคอยเคลื่อนเพราะเดือนคอยคลายเพราะปีคอยหายหายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชน จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววันฉับพลันทันด่วนจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สาธุ สาผล อายุหกสิบเท่าไหร่ ห้าสิบสี่บ่เขาเอิ้นเจ้าพ่อใหญ่เด้อ เจ้าก็เอิ้นพ่อคู่พ่อใหญ่เด้อ เออ เขามีพ่อใหญ่สองคน พ่อใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่สง่าพ่อใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่นรงศักดิ์เด้อแต่ละคนนามสกุลเด้อเนี่ยพ่อใหญ่สง่านี่ทองละมุนพ่อใหญ่นรงศักดิ์รักษาผลนั่นคือ เนาะ เนาะเออปล่อยมือเสีย เตรียมพร้อมไหว้พระมาแล้วเรียบร้อยแล้วอยากน้ำต่อเลยเชิญจ้า พร้อมกันหลายเอ้ย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจโต สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันต รายโยสุขีเทพายโยโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทาติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายะปุณุตตราอาจาริโยปการะจะมาตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันติมาราชา อาราปิจาพระมมานาจาอิทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมเมตามาโนสัจจมัจจตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุเกโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทัง อเปทโวมาตังอิเมนะปุญญกเมนะอิเมนะอุเตเสนะจักขิปะหังสุระเปเจวะตานุปาทานาเจตันเยสัตตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพะทะวายาสัจจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยามินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเมพุตาเทปาวโร นาโทวารตโมนาโทปัจเจกพุโตจะสังโฆนาโทตโรมะมะเตโสตมะวาเวนะมาโรกาสังลาพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลาพันตุมาโยโตบลโตติโรวันนาโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเอตาเวสุขังโสอติกาจติอายุราตวาพลังวันนะสุขาจปฏิภาณโทเทคายุยาสวะโหติยาตยาทุปปาจติ เอ ข้าวเอ้ยข้าวสุก ข้าต้องกินทุกบ้านทุกทางถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่ควรกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่าชักทิ้งว่าเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมากนักหนาสงสารชาวนาหน้าตาดำดำสงสารบรรดาเด็กตาดำดำขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรมนิม
ชัดครับ